วันนี้เวลา17นาฬิกานาทีพระบาทสมเด็จพ,พระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพ,พระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งสเสด็จพ,พระราชดำเนินไปสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวลานอิสรภาพ109ตําบลสายทองอําเภอป่าโม่จังหวัดอ่างทองโดยมีนายเวรศักวิจิตแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองนงายเล็กชัยเพชรผู้นีผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดอ่างทอง พลโทสุขสั์รนองบัวล่างแม่ทัพภาคที่หนึ่งและพลตำรวจโทจิรพัฒภูมิจิตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพร้อมด้วยข้าราชการเฝ้าทูลละอองทุลีพระบาทรับเสด็จจากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งไปโครงการจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงวาศิลาฤกษ์แท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีสมเด็จพระนเรศวรมหา,าร,ราชา และทรงหล่อพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสวนพระเศียรในพระอิริยาบถต่างๆโดยโครงการจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจัดทำขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช2562 ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชหล่อด้วยโลหะสำริดนอกขนาดความสูง109เมตรพระอิริยาบถท,ทรงยืนหลังน้ำลงสู่แผ่นดินด้วยส่วนพิงคานหนึ่งองค์และขนาดความสูง15.4เมตรพระอิริยาบถท,ทรงยืนหลังน้ำลงสู่แผ่นดินด้วยส่วนพิงคานพระอิริยาบถ ส่งพระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสะตงและพระอิริยาบทส่งพระแสงของเงากระทำยุทธหัตถีรวมสามองค์ในการนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้ให้การสนับสนุนโครงการแล้วทอพระเนตรนิทศการแบบจำลองภูมิทัศน์การจัดสร้างโครงการความสำคัญและความเป็นมาของโครงการพระบรมรูปสมเด็จพ,พระนเรศวรมหาราชในพระอิริยาบถต่างๆรวมถึงขั้นตอนของการจัดสร้างและกำหนดแล้วเสร็จของโครงการ ซึ่งจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และศิลปะวัฒนธรรมของจังหวัดอ่างทองและเป็นแหล่งส่งเสริมการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ในพื้นที่จริงให้ประชาชนชาวไทยเกิดความสำนึกรักแผ่นดินภาคภูมิใจในเกียรติประวัติเกียรติภูมิศักดิ์รีของประเทศชาติและบรรพบุรุษก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเยี่ยมราษฎรจังหวัดอ่างทองและจังหวัดใกล้เคียง ที่พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองมารอเฝ้าทูลอองทุลีพระบาทรับเสด็จพร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญด้วยความจงรักภักดีตลอดเส้นทางที่เสด็จพระราชะดำเนินผ่าน